ห้องสอบสวนมืดครึ้มมีแค่โต๊ะเหล็ก92ตัวและไฟสปอตไลท์ส่องหน้าคุณตรงๆผมเฮ้ยคุณบอกว่าฉันคือผู้ต้องสงสัยน่าเหรอโอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าคุณมีปัญหากับเรื่องนี้ใช่ไหมมีปัญหากับที่ผมจะพูดต่อไปนี้ใช่ไหม กระแทกโต๊ะเบาๆฟังให้ดีนะเพราะผมจะถามทีละข้อและคุณจะได้ตอบผมทีละคำ24 กุมภาพันธ์ 1986 ตอน 6 โมงเย็นจอห์นรูเทิร์นกลับถึงคอนโดใน LA ประตูโรงรถเปิดค้างรถ BMW ของภรรยาเขาหายไปคุณคิดว่าแปลกไหมเขาขึ้นบันไดไปประตูหน้าบ้านเปิดแง้มแล้วเห็นอะไรเห็นเชรีรัสมัสเซนภรรยาสุดที่รักนอนจมกองเลือดอยู่กลางห้องนั่งเล่น คุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้นเชรีถูกมัดแขนถูกกัดที่แขนซ้ายจนเลือดอาบถูกตีหัวด้วยของหนักหลายอย่างแล้วถูกยิงที่ท้อง3 นัดมีรอยเล็บขูดประตูหน้าบ้านลึกมากเหมือนเธอพยายามหนีสุดชีวิต คุณคิดว่าเป็นโจรปล้นบ้านจริงๆเหรอแล้วทำไมโจรถึงเลือกคอนโดที่อยู่แถวกลางซอยโจรตัวจริงมันหนีทางด่วนนะไม่ใช่มาทะลุกลางซอยแบบนี้ ก้มหน้าเข้าใกล้ คุณรู้ไหมว่าใครคือคนสุดท้ายที่คุยกับเชรีก่อนตายพ่อตาเฒ่าเนสรัสเมเซนแล้วเขาบอกอะไรตำรวจบอกว่าเชรีถูก stalker ตามตืบมาหลายเดือนคนใส่หน้ากากตามไปทุกที่แล้วเชรีบอกพ่อชัดเจนว่าคนคนนั้นมีตาที่จ้องมองจนทะลุตัวเราได้ แล้วรู้ไหมว่าใครคือแฟนเก่าของจอห์นรูเทิร์นสเตฟานี ลาซารัสตำรวจ LAPD เธอเคยบุกเข้าไปในที่ทำงานของเชรีแต่งตัวว่าวิวบอกตรงๆว่าถ้าฉันไม่ได้จอห์นก็ไม่มีใครได้ คุณยังคิดว่าเป็นโจรปล้นบ้านอีกเหรอ หยิบรูปถ่ายวางกระแทกโต๊ะ ดูนี่รอยกัดที่แขนเชรีมี DNA 2 ชุดชุดหนึ่งของเชรีอีกชุดเป็นผู้หญิงไม่ใช่โจรผู้ชาย2คนตามที่ตำรวจโม้ไว้ตอนแรก 23 ปีผ่านไปพ่อตาเฒ่าเนสวิ่งเต้นขอให้ LAPD ตรวจ DNA ตำรวจปฏิเสธหลักฐานหายสมุดคดีถูกตัดครึ่งเจนนิเฟอร์แฟรนซิสนักสืบคนเดียวที่กล้าขุดเรื่องนี้ถูกเพื่อนตำรวจด้วยกันกลั่นแกล้งบังคับไปหาจิตแพทย์ถูกแช่แข็งไม่ให้ทำงานคดีใหญ่ ทำไมเหรอเพราะผู้ร้ายคือเพื่อนตำรวจไงสเตฟานีและซารัสทำงานอยู่ตึกเดียวกันอยู่เดียวกัน เสียงต่ำดุดัน คุณรู้ไหมว่าเขาจับลาซารัสได้ยังไงส่งสายลับตามเก็บแก้วน้ำอัดลมที่เธอทิ้งตรวจ DNA แมทแปะกับรอยกัดบนแขนเชรี แล้ววันที่ 5 มิถุนายน 2009 เขาหลอกให้ลาซารัสเดินเข้าห้องสอบสวนพิเศษที่ห้ามพกปืนเพราะนั่นคือที่เดียวในกรมที่ตำรวจด้วยกันฆ่ากันไม่ได้ คดีขึ้นศาลใช้เวลาแค่3 อาทิตย์คณะลูกขุนใช้เวลาแค่1 วันตัดสินมีความผิดจำคุกตลอดชีวิตไม่มีทันบน เงียบกริบ2 วินาที26 ปีครอบครัวรัสมัสเซนรอความยุติธรรม26 ปีพ่อตายโดยไม่ทันเห็นวันนี้แต่คำให้การของเขายังถูกเอามาเปิดในศาลทุกครั้งที่ลาซารัสขอปล่อยตัว จ้องตาคุณตรงๆ คุณยังมีปัญหากับที่ผมพูดอีกไหม ว่าผมกำลังบอกว่าผู้ต้องสงสัยตัวจริงคือตำรวจด้วยกัน เพราะนี่ไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรม นี่คือการทรยศที่ลึกที่สุดการปกปิดที่ยาวที่สุดและความยุติธรรมที่ช้าที่สุดในประวัติศาสตร์ LAPD คุณยังจะพูดอีกไหมว่า ฉันคือผู้ต้องสงสัย ปิดไฟสปอตไลท์ห้องมืดสนิท